เอาวันนี้จะพามาดูวาสนารวยยาก รวยได้ยาก หรือ รวยแล้วก็ไม่ถาวรนะครับ เอาก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูแนวเส้นวาสนานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ดูเส้นนะดูที่เส้น สังเกตดูในมือนี้ ต้นเส้นวาสนาที่ดีนะก่อนนะต้นเส้นวาสนาที่ดี มันจะต้องเกิด มีลักษณะต้นเส้นที่ ดูใหญ่กว่า คือต้นเส้นมันต้องใหญ่กว่า ปลายเส้น ใหญ่กว่าปลายเส้นชัดเจนวิ่งขึ้น จะวิ่งไปแนวไหนก็ได้วิ่งเข้าหาเนินเสา จะขึ้นจากฝั่งไหนก็ได้ส้นมือก็ได้เส้นชีวิตก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นวาสนาที่ดีถ้ามันมีลักษณะต้นเส้นที่แข็งแรงแต่มือที่จะนำเสนอในวันนี้ คุณสังเกตดูนะเนี่ยในต้นเส้น มันเล็ก เล็กแล้วก็แผ่ว ตำแหน่งที่ขึ้นก็ไม่มั่นคงด้วย แล้วปลายเส้นมาใหญ่มาหนาข้างบนนี่อันนี้มันคือการแบกรับแล้ว นะมันรวยเนี่ยรวยได้ยากวาสนาแบบนี้ เอารวยได้ยากมาตกอยู่ในลำบากอีกเห็นไหม สองกรณีแล้ว เนี่ยคือข้อเสีย ต้นเส้นเล็ก แล้วมาใหญ่ข้างบน มันคือความไม่สมดุล ในเรื่องของการเงินและการใช้ชีวิต มันเหนื่อยมันลำบากเพราะปลายก็มาหยุดในล่าลำบากด้วย มีส่วนอยู่ในเนินล่าลำบากด้วยเหมือนกัน แต่ช่วงหนึ่งดีอยู่เนี่ยมันมีเส้นนี้มาค้ำแต่การค้ำตัวนี้มันก็ได้แค่อยู่ช่วงหนึ่งระยะเวลาหนึ่ง มันไม่ได้ไปตลอดเพราะว่า ตรงปลายเส้นเนี่ย มันแผ่วมันหายไปเลยเนี่ย มันวิ่งมาถึงปลายเส้นสมองเล็กๆก็หายไปเลยจางๆเส้นจางๆแล้วก็หายไปเลยนี่คือวาสนาที่มันขาดคุณภาพ จึงให้ชื่อว่าเป็นวาสนารวยได้ยากต่อให้มีเงินมีทองรวยขึ้นมาแล้วมันก็ไปไม่ตลอด ใครที่มีแนววาสนาแบบนี้ มันค่อนข้างจะให้ความระมัดระวังที่เอามาให้ดูคือเอามาเตือนว่า ให้ระมัดระวังการใช้เงินการใช้ชีวิต ช่วงนึงหามีเงินมีทองก็อย่าไปเชื่อใครอย่าไปให้ใครยืมเงิน มันจะไม่ได้คืน นะครับ ดูที่ต้นเส้นนี่มันขึ้นเนี่ย มันไม่ได้อ้อมตรงนี้นะ มันไม่ได้ไปแบบนี้ มันมาลอยอยู่ทางนี้เนี่ยมันลอยอยู่เส้นตรงนี้ เมื่อมันมาบวกกับเส้นที่บอกว่ามีการวิ่งเต้น มันก็คือเท่ากับว่าเป็นวาสนารับจ้างทีนี้เนี่ยเป็นวาสนารับจ้างแล้ว ไม่ดีเลยทีนี้นะครับ เส้นมาแตกตรงนี้ แตกขึ้นมาเป็นง่ามแล้วก็มีเส้นตัดข้างในนี่ เป็นวาสนากังวลเรื่องเงินอยู่เสมอ กังวลเรื่องงานเรื่องเงินอยู่เสมอ นะครับเนี่ยคือส่วนนี้ส่วนที่มันตัดลงมาเนี่ย ถึงให้เป็นชื่อว่าวาสนารวยได้ยาก หรือต่อให้รวยแล้วไม่ถาวร ไม่จีรังยั่งยืนนั่นเองนะครับ คือแนวทางของวาสนาที่ดี ต้นเส้นต้องมีความชัดเจนนะครับ มีความชัดเจน แล้วก็พอไปถึงใกล้ๆปลายเส้นมันจะค่อยเล็กลงเรียวลง ต้นเส้นมีความใหญ่กว่า ต้นเส้นจะต้องมีความใหญ่กว่า มีความชัดเจน มีความคมชัด พอถึงใกล้กลางปลายมือขึ้นไปก็ค่อยเรียวลงเรียบลง ไปถึงปลายเส้นเล็กลงอย่างเงี้ย แต่ก็มีความชัดเจนไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ถึงเป็นวาสนาที่ดี หรือถ้าจะเป็นเส้นเล็กๆ ก็ต้องเป็นเส้นเล็กๆ ที่มันสม่ำเสมอกัน ถ้าสม่ำเสมอกันตั้งแต่ต้นเส้นถึงปลายเส้น อันนี้ก็ไม่เสียหายนะครับ ถือว่าดีเหมือนกัน แต่มือตัวอย่างที่ยกมาให้ดูภาพแรกอะต้นเส้นมันจะเล็ก มันจะเป็นหนาส่วนบนหนำซ้ำยังเป็นลากเข้าลากลำบากอีก อันนั้นอะมันเหนื่อยมันลำบากชีวิตมันยุ่งยาก หาเงินได้น้อยนะครับ ถ้าต้นเส้นมันคมมันเล็กปลายเส้นมันเล็กขึ้นไปเนี่ย ชีวิตมันจะราบรื่นบั้นปลายก็สุขสบายหาเงินได้ง่ายได้คล่อง อย่างมือตัวอย่างนี้ อันนี้คือต้นเส้นที่ดีนี่มีความชัดเจน มีความใหญ่ต้นเส้นแล้วก็ค่อย พอมาถึงสักประมาณ 70% ของเส้น มันก็จะค่อยเรียวลงเล็กลง ปลายแหลมขึ้นข้างบนเนี่ย อันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีกว่าภาพตัวอย่างมือแรกนั่นเองนะครับ